สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาไต่ ID มูนักปั่นเนี่ยให้ขึ้นทอง3นะครับ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะในคลิปนี้ ก็น่าจะทำให้เต็มที่นะครับ 20 ผลน่าจะพอนะครับ ผมคิดว่านะ นี่ก็แพ้ยับนะ แต่ทีมต้อนรับเนี่ยก็จะเริ่มเห็นว่าเริ่มมีชนะบ้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ โอ้ย กลัวอย่างเดียวเลยกลัวขีปนาวุธเนี่ยแหละ คิดว่าไทจิจะแบกไหวไหม ตัวเดียวเลยนะ แต่มันน่าจะไหว <laughs> ผมว่ามันน่าจะไหวนะ ไม่เสี่ยงดีกว่านะ ขอโทษทุกคนด้วยนะผมอาจจะรี ID เยอะหน่อยนะครับ รีเนี่ย รีคนที่แบบว่าน่าจะชนะ ชัวร์ๆทีนี้ไม่มีแม็กนะครับ แต่ถ้าพูดถึง โห เกียร์ก็แอบได้อยู่นะ จระเข้ แต่ตัวผมทีมผมยังไม่มีแม็กสักตัวนะครับ แล้วก็ตัวชนก็กากด้วยนะ โอ้โห เกียร์อะไรครับเนี่ย ไปดีครับ รออะไร ลีนี่ครับ น่าจะไหวนะผมคิดว่า ไม่รู้ดาวินชีเขาจะแบกได้หรือเปล่านะ โอ้ สวย โอ้ เจอขีปนาวุธโคตรหนักเลย โอ้ เอื้อ อีอาร์เอล อือเฮือ ผมแตก เออเฮือ แบกได้จริง ผมว่าอยู่ก็ไม่ไหวนะ เพราะว่าไม่มีบัฟอมตะแล้วเจอขีปนาวุธทีโคตรแรงเลยนะครับ มันไม่ไหวจริงอะ เจอขีปนาวุธโคตรแรงอะ โอ้ไม่เสี่ยงเนี่ย ให้ทีมแค่นี้ผมก็ไม่ไหวแล้วนะ เอาจริงๆอะ มันต้องอาจจะต้องรีเยอะนิดนึงนะครับ คือถามว่าขึ้นได้ไหมผมว่าส่วนตัวนะ ผมมองว่าขึ้นได้นะ แต่เกียร์ก็อาจจะแบบว่ายังไม่สุดนะ เพราะว่ามีใส่สุดแค่ตัวเดียวนะครับ ที่เหลือมันก็ก้องแก๊งอ่ะ ช่องกลางก็ยังไม่มีใส่กันเลยนะครับ โอ้ยไม่เสี่ยงนี่หว่า เห็นเวลยูแล้วแบบไม่ค่อยอยากตีเลยผมขอยูต่ำๆหน่อยแล้วกัน โอ้ ผมท้อ โอ้โหเกียร์อะไรครับเนี่ยโอ้ย มันสยองยังอ่ะ โอ้ โอ้โห ทำไมมีแต่แบบ ตึงๆครับเนี่ย เอ้ยได้อยู่ U14พอๆผมอะน่าจะไม่ได้อัพป้อมด้วยแล้วก็ไม่ได้อัพขีปนาวุธถ้าอยู่น้อยๆอย่างงี้นะเออประมาณนั้นจริงด้วย โอ้โหเจ๊แสงทีเดียวกูหลับ ช็อตเนี่ย ฮากาผมเริ่มออก ใช้ skill หน่อยไหม เฮ้ย น้องใช้ skill หน่อยไหม มูนเนี่ยมันมี skill นะ skill ลอยอ่ะเออลาลาลอยเนี่ยไอ้ลอยเนี่ย เออมี skill ใช้ skill หน่อยไหม โอ้โหแต่เมื่อกี้ใจเกือบแป้วโอ้โหเลือดป้อมเหลือเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ดูไม่ทันด้วยนะครับ โอ้ย โอ้ยเสียวโว้ยเสียวโว้ย โหในสองตาเลยเหรอ โอ้ my god ลีกนี้ไก่โหดนะผมบอกให้ ไม่มีบ้ามาต่างไงไก่มันเลยโหด จริงๆไก่มันไม่ได้โหดเลยนะทุกคน แต่ว่ามีไม่มีมันจะโหดก็ต่อเมื่อทีมมีบ้ามาตะนี่แหละ ถ้ามีบ้ามาตะปั๊บมันยิงขี้แตกหมดเลยไง โดนขีปนาวุธฆ่าตายแน่เลยอะ คือถ้ามีผมมีบ้ามาตานี่ผมตีนะผมบอกให้ แต่เผอิญไม่มีเลยรอดตัวไปนะ อยู่25ไม่รู้ไหวปะเนี่ย โอ้ย20ขนจะพอไหม ไหวอยู่เว้ยไหวอยู่เว้ย โอ้โหย โอ้ย โอ้ยแชมเปญอะไรอ่ะ โอ้โหเนี่ยเจอขีปนาวุธ แต่คือแบบเวลแค่นี้มันขีปนาวุธทีเดียวผมหลับเลยอะ โหเดี๋ยวนี้บอทเริ่มฉลาดด้วยเหรอ นี่มันลีกเพิ่งจะแค่เงินหนึ่งนะบอททำไมฉลาดจังอะ พัดแช่ปกติบอทลีกเนี้ยมันจะไม่ค่อยกดอมตะกันนะ โอ้โหดูขีปนาวุธยิงดิเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เออออกมาแล้วออกมาแล้วขีปนาวุธออกมาเร็วเร็ว หาแล้วมันโดนเอือ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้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 อยู่ที่แปลว่าตึง โอ้โหดูดิ ไม่มีบาวมาตา มูนริยาง มูนริยางไม่มี โหถ้ามีมูลริยางนี่โอ้โหน่าทำมากเลยผมทำแน่นะถ้ามีมูลริยางอ่ะ โอ้โหเริ่มดันมาแล้ว โอ้มันดันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ ว้าวน่าจะแตก ผมสู้สุดใจถึงผมจะรู้ว่าผมสู้ยาก แต่ผมก็สู้สุดใจ ใช้ skill หน่อยเพื่อน โอ้ buff อมตะ ไม่มีเล่นยากจริง โอ้ยไม่มี buff อมตะโดนยิงขี้แตกอะดิ ขนาดขีปนาวุธที่เขาแค่เขาอัพเต็มเนี่ยผมก็ไม่ไหวแล้วนะ วัดใจเลยมา เวลยู5เนี่ยกว่าจะหาเจอนะเวลประมาณเนี้ย แต่เกมเขาก็โหดนะ แถมเขาให้บ้ามาตาด้วย ผมก็มีสิทธิ์แพ้ แต่ใจผมมันสู้ไง ไป แต่อะไรที่เรายังไม่ยอมแพ้มันก็ยังมีความหวัง ถึงมันจะลิบหลี่แต่มันก็มี เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เอ้ยเอาหน่อยเว้ย เอ้ย เอื้อ เฮ้ยไหวไหวไหวเว้ยไหวเว้ยไหวเว้ย โอ้โหแล้ว ทำไมอยู่5ป้อมอยู่เลยเหรอเขามีตังอัพเยอะเนาะ ไหวเว้ยไหวเว้ยไหวเว้ย ไหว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  เออเอาเข้าไปดันดัน เออ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้คิริโตะเร็วกว่านี้โอ้เร็วกว่านี้คิริโตะ คิริโตะ โอ้โหเจอเปลี่ยนร่าง โอ้โห โอ้ เห็นแล้วท้อโอ้ยกลับมาอยู่หลุมนี้อีกแล้วสินะ โอ้ยโอ้ยพอแล้วก่อนพอแล้วเฮ้ย เอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อย โอ้โอ้ เอาหน่อย สวยสวย แอบอย่างนี้ได้แอคอย่างนี้ได้แอค แอคเลยอะแอคเสือ ก็ลีกนี้ก็จะตีนานหน่อยนะทุกคนขออภัยด้วยนะครับมันเป็นลีกแบบ ลีกยังไม่สูงนะครับมันก็เลยแบบ อาจจะตีนานนิดนึงแล้วทีมผมมันก็ไม่ได้ขาดลอยอ่ะ คือเมื่อกี้ใช้ไอเทมดีเลยนะเมื่อกี้ ถ้าใช้ไอเทมไม่ดีน่าจะหลับไปแหละ น้ำแข็งกับลูกไฟตอนที่เขาไม่อมตะแล้วก็ทับแตก ก็เลยพลิก แต่ที่เมื่อกี้เขาโหดอยู่นะ อะไรเนี่ยตัวโคตรเก่าเลยผมมองว่าขีปนาวุธเขาน่าจะแรงแน่เลย เดี๋ยวนี้ลีอยู่ไม่ใช่หรอลีกลัวขีปนาวุธเนี่ย ไม่มีบ้าวตาแล้วต้องมากังวลน่ะถ้ามีนี้คือผมใส่หมดแล้วนะใส่นัวผมนัวเลย ขอแค่มีมูลดุริยานี่ผมใส่นัวเนี่ย กูเจอแล้วเหยื่อรายต่อไป เหยื่ออันโอชะมาแล้วมาแล้ว หายละกูจะเป็นเหยื่อเขาหรือเขาเป็นเหยื่อเนี่ย เฮ้ยใครเป็นเหยื่อกันแน่เฮ้ย เอาดีๆ ผมมายันหน้าบ้านอย่างนี้ โอ้ยทีเดียวกูหลับ ช็อตเนี่ย อาการเริ่มออก เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยไอเทมมีไว้ใช้ไม่โชย เอาเว้ยเอาเว้ย ทองสามเว้ยทองสามเว้ย ทองสามเว้ย ไปไปผมจะไปผมจะไป เออ ดีนะผมเอารองเท้าดิโอนามาใส่ให้มูนเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยยับอ่ะ นี่เจอลาลาลอยเข้าไป ลอยเลย หลับเลยไงหลับเลยอ่ะ แล้วผมก็ขึ้นแล้วไง ทองสามไม่ได้ตึง ขึ้นได้เฉย ใช่ดีมาได้7วันนะครับ7วันขึ้นทอง3ผมมองว่าถือว่าดีนะเพราะว่าผมใช้ รูบี้เปิดเกียร์ไปแค่400นะ แล้วขึ้นทอง3ไม่สำเร็จผมมองว่าแบบดีอ่ะผมมองว่าแบบ ยากนะเอาจริงที่จะขึ้นได้เนี่ยแล้วขึ้นได้ด้วยเนี่ยมันยากนะ ถ้าพูดถึงอ่ะโอ้โหแพ็คไม่ได้เติมนะสายฟรีนะครับเล่นสายฟรี 100% นะ ก็ขึ้นทองได้นะ อะไรครับเนี่ยโอ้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 รวนละรวนละ นี่นะเดี๋ยวให้ดูนะนี่นะครับใช้ไปแค่40นะ40ก็เข้า400เพชรนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมเอ๊ะไปเปิดนอกรอบหรือเปล่าพี่อะไรอย่างเงี้ย ให้ดู เอาอยู่ไหนเนี่ย ทุกคนจะเห็นปะ special gear ก็2รอบเท่าเดิมนะครับแล้วก็ ultra นี้ก็0นะครับไม่ได้เปิดตัวทั้งเปิดไม่ได้เปิดตัวทั้งไม่ได้เปิดเกียร์นะครับ ก็ สายฟรี 100% นะที่จริงถ้าสมมุติว่าเปิดเกียร์มากกว่านี้ผมมองว่าจะขึ้นง่ายกว่านี้เยอะนะครับเพราะว่าเรื่องเกียร์ของเกียร์ช่องกลางที่จะได้มาเพิ่มนะครับแล้วก็ จะได้ เกียร์ช่องท้ายมาเพิ่มด้วยนะครับซึ่งมันจะช่วยทั้ง2ตัวนี้เนาะ ธงเขาผมแบบเปลือยอยู่อะดิเปลือยท่อนล่างท่อนบนนะให้ท่อนล่างกับรองเท้านะเปลือยอยู่นะ ก็ นั่นแหละนะครับมันก็เลย ยากนะจะเห็นว่าผมแบบไต่ค่อนข้างยากเนาะ ก็ใครที่กำลังไต่ติดตามผมก็สู้ๆนะครับมันก็จะยากแค่ช่วงแรกแค่นั้นแหละนะครับพอคุณไปถึงรอบโคลาโบเมื่อไหร่แล้ว คุณได้ลั่นเมื่อไหร่แล้วนั่นแหละครับรู้กันครับนี่ครับตัว200กว่าใบนั้น ผมเตรียมแล้วนะครับเตรียมพร้อมลั่นนะครับ ก็รอดูกันได้เลยนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ สำหรับไอดีนี้นะ ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือไม่นะครับแต่ที่แน่ๆผมหมดตูดแน่นอนรอบโคลาโบนะครับ ต้องมีผมไม่ก็ GM อ่ะต้องให้อ่ะต้องให้มาก่อนอ่ะผมไม่ผมต้องท้ออ่ะ GM ก็ต้องให้อ่ะแค่นั้นแหละ นะ แล้วก็มีอีก20ผลนะเก็บไว้ รอได้ collabo ก่อนมันน่าจะไต่ขึ้นเพชร3ได้ไม่ยากนะครับ แต่ ก็ต้องรอดูด้วยว่าเกลือหรือเปล่านะถ้าเกลือก็อาจจะ ซึมเป็นส้วมเลยก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับ 3,000 เพชรอาจจะไม่ออกเลยแล้วก็การันตีออก6ดาวอย่างเงี้ยก็ซึมเป็นส้วมนะครับ ก็เป็นไปได้นะ ใครจะไปรู้อ่ะ ใช่ไหมอนาคตไม่แน่ไม่นอนนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน นี่ไปแล้วครับสวัสดีครับ